ดวงโชคลาภ 12 นักษัตรของคนเกิดปีขาลในปี 2569 นะครับ เขาบอกว่าคนที่เกิดปีขาลนะครับ ดวงโชคลาภเนี่ยโดยรวมไม่ดีเลยนะครับ ควรหลีกเลี่ยงทุกการเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวยซื้อสลากนะครับ การพนันนะครับ คาสิโน หรือการกินกำไรระยะสั้นนะครับ ควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ไม่ควรเข้าใกล้เลยดีที่สุดนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์สำหรับวันนี้ผมไมค์ เจตนิพัทธ์ โหราพยากรณ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ